สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Honda HR-V นะครับ คันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนไฟ Daylight นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ
ครับก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง Daytime Running Light นะครับ รูปแบบของตัวหลอดนะครับ เลือกเป็นแบบเดิมเหมือนของที่ติดรถนะครับระบบการทำงานของ Daylight ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเวลาสตาร์ทรถไฟติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เวลาเปิดไฟหรี่ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีออปชันไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะครับตัวนี้ คันนี้ลูกค้ามาไกลจากน่านเลยนะครับเพิ่งโทรศัพท์มาคุยกับผมเรื่องรายละเอียดการซ่อม Daylight เมื่อวานนี้นะครับ ก็ยิงลงมาทำเลยนะครับ เช้านี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับที่ไว้วางใจ B&B นะครับ ลูกค้าให้ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของไฟสองเท้านะครับ ทั้งสองข้างนะครับระบบการทำงานนะครับ เวลาคลายล็อกประตูนะครับ ไฟจะติดปิดประตูก็จะดับนะครับ มีให้เลือกหลายสีนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับรถของท่านนะครับ Honda เอช อาร์ วี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ไฟ Daylight เหลืองมีปัญหาเสียนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์ครับ
ลูกค้าท่านใดที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์แล้วก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ที่หน้าเพจ Facebook หรือที่หน้าช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ